จรวดปลายแหลม แบบดั้งเดิม สามารถดัดแปลงได้อีกเป็นกี่แบบ วันนี้ผมดัดแปลงได้สองแบบ แบบแรกเป็นแบบจรวดหัวตัด แบบที่สองเป็นจรวดปลายแหลมคล้ายๆเครื่องบินนะ เดี๋ยวเราไปลองปากัน ก่อนอื่นเป็นจรวดแม่ก่อนเลย เป็นจรวดปลายแหลมแบบดั้งเดิมนะ แบบดั้งเดิมเราจะเห็นว่าจรวดพุ่งไปเลยนะ อันที่สองจรวดหัวตัด แบบหัวตัด เราก็จะเห็นว่ามันร่อนดีมากเลยนะ อันที่สามเป็นจรวดปลายแหลมแบบเครื่องบิน วู้ เยี่ยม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  ส่วนแบบปลายแหลมแบบจรวดแบบนี้แบบเครื่องบินนะ เราจะเห็นว่ามันร่อนแบบชูดเลยนะ โอ้โห ส่วนวิธีพับทั้ง 3 แบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มนะครับ ได้ที่ช่อง Night Super นะครับ เป็นคลิปวิดีโอยาวนะ